การประเมินผลการปฏิบัติงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของนายอาคม พันธุ์สง่า วิชาเอกแพทย์แผนไทย ประวัติส่วนตัว นายอาคม พันธุ์สง่า เกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2538 ปัจจุบันอายุ 21 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยบูรพา เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย และเริ่มทำงานเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ในด้านการสอน เป็นทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ วงเล็บ แพทย์แผนไทย หน่วยบริการเขต 6 จำนวนชั่วโมงการสอนตามตารางห้องเรียนพิเศษแพทย์แผนไทย โดยแบ่งออกได้ดังนี้ 1. ห้องเรียนหน่วยบริการคง จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. ห้องเรียนหน่วยบริการคง วงเล็บตาจั่น จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. ห้องเรียนหน่วยบริการบัวใหญ่ 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. ห้องเรียนหน่วยบริการบัวลาย 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 5. ห้องเรียนหน่วยบริการสีดา 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 6. ห้องเรียนหน่วยบริการแก้งสนามนาง 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และ 7. ห้องเรียนหน่วยบริการบ้านเหลื่อม 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้นเป็น 20 คาบต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย 1. เป็นครูผู้สอน ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกแพทย์แผนไทย หน่วยบริการเขต 6 2. ฝ่ายบริหารทั่วไป หน่วยบริการเขต 6 3. หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป หน่วยบริการคง 4. ฝ่ายประชาสัมพันธ์ หน่วยบริการเขต 6 5. เป็นคณะกรรมการดำเนินงานประเมินคุณภาพภายใน ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา 6. คอยสนับสนุนการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP ของครูผู้สอนที่รับผิดชอบนักเรียนในหน่วยบริการเขต 6 และ 7. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ในด้านงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู แบ่งออกเป็น 3 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ในด้านการจัดการเรียนรู้ แบ่งประเด็นย่อยออกเป็นดังนี้ 1. สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ประกอบไปด้วย 1. วิเคราะห์ จัดทำหรือพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษาและผู้เรียน 2. ออกแบบการเรียนให้เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน 2. ออกแบบการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล หรือ IIP ในทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ วงเล็บแพทย์แผนไทย โดยออกแบบการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยเทคนิคและวิธีการทางการแพทย์แผนไทย 2. ประเมินการใช้แผนการสอน 3. สนับสนุนการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ IEP ให้กับครูผู้สอนในหน่วยบริการเขต 6 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ประกอบด้วย 1. จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกระบวนการการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคและกระบวนการทางการแพทย์แผนไทย 2. กระตุ้น เสริมแรง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ 3. ปรับให้เข้ากับความแตกต่างระหว่างบุคคล 4. การสร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ประกอบด้วย การคิดค้น ประดิษฐ์ สื่อการเรียนรู้เพื่อที่ใช้ในการสอน ได้แก่ สื่อออนไลน์ สื่อออฟไลน์ สื่อเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในการสอน การใช้สื่อการสอนจากธรรมชาติ เพื่อที่จะได้ให้ผู้เรียนรู้คุณค่าและวิถีชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การทำผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพร เป็นต้น 5. การวัดและการประเมินผล ประกอบด้วย 1. มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนทั้งก่อนและหลังเรียน เพื่อนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ผู้เรียน และเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ 2. การวัดและประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง ให้เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน เช่น การใช้แบบสอบถาม การใช้แบบสังเกต และการใช้แบบสัมภาษณ์ 6. ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ประกอบด้วย 1. การศึกษาและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล 2. ให้คำปรึกษาแก่นักเรียนและผู้ปกครอง 3. มีการติดตามผลและสอบถามปัญหา 4. แก้ปัญหาร่วมกันระหว่างครู ผู้เรียนและผู้ปกครอง 5. จัดทำวิจัยในชั้นเรียนและนำวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 7. การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วย 1. จัดบรรยากาศห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ 2. มีสื่อ ป้ายนิเทศ และมุมความรู้ 3. ปรับทัศนียภาพแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกหน่วยบริการ 4. เฝ้าระวังและดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน 8. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมและจริยธรรม ประกอบด้วย 1. สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในการเรียนการสอน 2. ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม 3. ให้มีความเคารพต่อกฎระเบียบของสถานศึกษา 4. ให้มีความประพฤติที่ดี 5. รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครูในด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ข้อมูลผู้เรียน ประกอบด้วย บันทึกข้อมูลพื้นฐานผู้เรียน บันทึกการมารับบริการ บันทึกความก้าวหน้าของพัฒนาการผู้เรียน และบันทึกพฤติกรรม 2. ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ประกอบด้วย 1. ศึกษาและจัดทำข้อมูลด้านปัญหาของผู้เรียน 2. บริการติดตามออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน 3. วางแผนแก้ไขปัญหาร่วมกับผู้ปกครอง 4. จัดหาสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อพัฒนาผู้เรียน 3. ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ประกอบด้วย 1. ด้านการเรียนการสอน เช่น ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน จัดการเรียนการสอน ทำเอกสารด้านวิชาการ ทำตารางสอนวิชาเอกแพทย์แผนไทย 2. ด้านงานอื่นๆของสถานศึกษา เช่น งานประกันคุณภาพการศึกษา การเป็นวิทยากรให้ความรู้ในโครงการต่างๆ งานประชาสัมพันธ์ งานฝ่ายบริหารทั่วไป 4. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและภาคีเครือข่าย เช่น ประสานกับคณะเพื่อนร่วมงานครูหน่วยบริการอื่นหรือสถาบันอื่นๆ ผู้ปกครอง ชุมชน และส่วนราชการอื่นๆ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครูในด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น เข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเอง รายงานและเผยแพร่ความรู้ให้แก่เพื่อนร่วมงานครูและสาธารณะ ศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตเพื่อที่จะได้มาซึ่งใบประกอบวิชาชีพครู 2. มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้แก่ 1. สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC โดยร่วมกับเพื่อนร่วมงานครูที่เป็นนักสหวิชาชีพ 2. ประชุมครูกลุ่มสาระการเรียนรู้แพทย์แผนไทย 3. แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา 3. นำความรู้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ 1. การพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ 2. พัฒนาสื่อการสอน 3. พัฒนาศักยภาพผู้เรียนและผู้ปกครอง
ในส่วนของประเด็นท้าทาย กระผมได้ทำการศึกษางานวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การศึกษาผลของการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายด้วยหัตถเวชกรรมไทย ต่อการพัฒนากำลังกล้ามเนื้อขาและการยืนทรงตัวในนักเรียนสมองพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา